แพทย์เทวหัตปีศาตตอนที่96ท่านใต้เท้าเกิดเรื่องขึ้นที่คฤราสหาดของท่านในเรื่องที่เกี่ยวกับความหยาบคายของใต้เท้าติงอันจินหยวนรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเขายืนขึ้นกล่าวว่าใต้เท้าท่านต้องระมัดระวังมากกว่านี้ใต้เท้าติงอันรีบเดินกลับไปมองที่เฟิงอยู่เฮงอีกสองสามก้าโดยกล่าวว่า คุณหนูรองอยู่ก่อนได้หรือไม่ข้ามีบางอย่างที่จะร้องขอคุณหนูรองช่วยข้าด้วยบุตรสาวของอนุจะช่วยท่านใต้เท้าได้อย่างไรเจ้ากะนั่นใต้เท้าติงอันรู้สึกอายนิดหน่อยสิ่งที่ชิงเลิศกล่าวเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆไม่ต้องพูดถึงเฟิงหยูเฮงก็เป็นเหย,ยนางช่วยเหลือชิงเลิศแม้ใต้เท้าติงอันเองก็รู้สึกว่านี่เป็นการยากที่จะให้เหตุผลแต่นั่นเป็นบุตรสาวของเขาอยู่ดีไม่ว่าเขาจะโกรธแค่ไหนเขาก็ยังต้ององหาทางออกให้นาง คุณหนูรองได้โปรดช่วยคุยกับองค์ชายเจ็ดเพื่อไม่ให้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับฮ่องเต้ใต้เท้าติงอันรู้สึกว่าศักดิ์ศรีทั้งหมดของเขากำลังจะหายไปเพราะชิงเลอร์อย่างไรก็ตามเฟิงอยู่เฮงถามขึ้นทันทีว่าเรื่องวันนั้นวันอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะใต้เท้าติงอันรู้สึกท้อแท้เรื่องงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของหูหยินใหญ่ในพื้นที่ด้านหลัง เรื่องของคุณหนูฉิงเลอ่อที่อาบน้ำกับบุรุษผู้หนึ่งแล้วทุกคนเห็นหรือเจ้ากะได้ยินคำพูดของเฟิงอยู่เฮงใต้เท้าติงอันเกือบหมดสติจากความโกรธเขาคิดในใจถ้านางรู้แล้วจะย้ำเรื่องนี้ทําไมอาเฮงไม่เข้าใจว่าท่านใต้เท้ามีความคิดเห็นประการใดใบหน้าของเฟิงอยู่เฮงเย็นชาขณะหันมาเผชิญหน้ากับเฟิงจินหยวนนางกล่าวว่าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ท่านพ่อได้ตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นในเวลานั้นคุณหนูชิงเลิกกล่าวต่อหน้าทุกคนว่านางไม่ต้องการแต่งงานกับบุรุษผู้นั้นในอ่างอาบน้ำแต่นางอยากจะแต่งงานกับคู่มั่นของข้าซึ่งก็คือองค์ชายเก้าวันนี้ใต้เท้าติงอันมหาที่คาสห์ดและต้องการให้ข้าขอร้ององค์ชายเจ็ดเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่คือการต่อสู้ให้บุตรสาวได้ครองตำแหน่งพระชายาขององค์ชายเก้าเจ้าคะไม่ใช่ ใต้เท้าติงอันไม่รอให้เฟิงจินหยวนได้เอ่ยอะไรออกมาเขารีบบอกจุดยืนของเขาอย่างชัดเจนคุณหนูรองโปรดอย่าก,กังวลข้าจะดูแลฉิงเล่ให้มากขึ้นแน่นอนเราจะไม่มุ่งเป้าไปที่คุณหนูรองและการแต่งงานขององค์ชายก้าเป็นเช่นนั้นหรือเฟิงอยู่เฮงหันไปมองใต้เท้าติงอันด้วยความสับสนวุ่นวายท่านใต้เท้าแน่ใจได้ไหมว่าท่านจะสามารถดูแลบุตรสาวของจักรพรรดิชิงเล่ได้ แล้วทำไมท่านใต้เท้าต้องคุกเข่าลงต่อหน้าห้องเตเพื่อขอพระราชทานงานมงคลสมรสระหว่างบุตรสาวของท่านคุณหนูชิงเล่ก,กับองค์ชายก้าวเมื่อไม่กี่ปีก่อนเด็กสาวที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนนี้รู้ดีว่าท่านเป็นท่านใต้เท้าประตูเล็กๆของเราและคฤหา์เล็กๆย่อมไม่สามารถเปรียบเทียบกับคฤหา์ของท่านใต้เท้าได้เพราะฉะนั้นท่านพ่อของข้าต้องอดทนตอนนี้คุณหนูชิงเล่ยังคงตะโกนเสียงดังว่าต้องการแต่งงานกับองค์ชายก้าวอีก ท่านพ่อนางกล่าวกับเฟิงจินหยวนท่านพ่อเป็นเสนาบดีฝ่ายซ้ายของราชสำนักทำไมเราต้องเจอกับเรื่องเช่นนี้นางส่งต่อการกลั่นแกล้งที่ทำให้พวกนางต้องอับอายไปให้เฟิงจินหยวนเฟิงจินหยวนพันรู้สึกว่าคฤราห่าติงอันหลอกลวงมากเกินไปเขาไม่สามารถช่วยได้เขาถามใต้เท้าติงอันว่าท่านใต้เท้าทำไมท่านต้องทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับตระกูลเฟิง ใต้เท้าติงอันพบว่ามันยากที่จะปกป้องตัวเองความอดทนค่อยๆหมดไปความโกรธก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขาโกรธชี้ไปที่จินหยวนเจ้ายัางแยกแย่ผิดถูกไม่ได้ข้าใต้เท้าติงอันเจ้าเป็นเสนาบดีฝ่ายซ้ายตำแหน่งต่ำกว่าข้าเจ้ามีสิทธ์อะไรที่จะมาโทษข้าคนนี้จินหยวนหัวเราะว่าท่านใต้เท้าถ้าข้าจำไม่ผิดนั่นคือท่านใต้เท้ามาหาเรา ยิ่งกว่านั้นท่านใต้เท้าอย่าลืมนี่คือตระกูลเฟิงของข้าคนที่โทษท่านใต้เท้าเจ้าใต้เท้าติงอันตโกนด้วยความโกรธดีจินหยวนเจ้าไม่ควรชื่นชมยินดีมากเกินไปที่ข้ามาถึงวันนี้เพราะเห็นแก่หน้าของเจ้าอยากคิดว่าข้าจะไม่กล้าไปหาฮ่องเต้และกลับทูลต่อฝ่าบาทแล้วข้าเชิญท่านใต้เท้ามาหรือ ในเมื่อองค์ชายเจ็ดได้อธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณหนูชิงเลอต่อฮ่องเต้แล้วฝ่าบาทคงรอดูท่านทำโทษคุณหนูชิงเลอเฟิงอยู่เฮงยิ้มท่านใต้เท้ารู้สึกโกรธอะไรกำลังจะเกิดงานมงคลขึ้นใน,น,ในคฤหาสน์ของท่านท่านควรจะมีความสุขใต้เท้าติงอันโกรธกับความคิดเห็นของเฟิงจินหยวนและเฟิงอยู่เฮงแต่ก่อนที่เขาจะสามารถพูดได้อีกบ่าวรับใช้ข้างนอกเข้ามากล่าวว่าท่านใต้เท้า ยามจักคฤรือหาติงอันมาและขอเข้าพบขอรับหือใต้เท้าติงอันตัวแข็งทื่อและถามว่ามีเรื่องสำคัญหรือบ่ารับใช้ดันประตูและยามจักคฤรือหาติงอันเข้ามายามไม่ได้มองไปที่จินหยวนใบหน้าของเขากระวนกระวายใจเขามองไปที่ใต้เท้าติงอันและกล่าวว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นท่านใต้เท้าควรรีบกลับไปที่คฤราสห์ขอรับคฤราสห์ของเราถูกไฟไม่อีกครั้งจากฝีมือขององค์ชายก้าว อะไรนะใต้เท้าติงอันรู้สึกตกใจมากเฟิงจินหยวนก็ตกใจมากอย่างไรก็ตามเฟิงหยูเฮงทนกลั้นหัวเราะไม่ไหวและเริ่มหัวเราะใต้เท้าติงอันที่กำลังโกรธจ,จ้องมองเฟิงหยูเฮงแล้วกล่าวว่าเจ้าหัวเราะอะไรเฟิงหยูเฮงแสดงในตาที่ไร้เดียงสาของนางและตอบว่าท่านใต้เท้าข้าหัวเราะในบ้านของตัวเองทำไมท่านต้องโกรธด้วยเจ้ากะเฟิงจินหยวนไม่อยากเห็นทั้งสองยังโต้เถียงกันและสั่ง ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นในคฤหาสน์ท่านใต้เท้ายังมีเวลาโต้เถียงกับบุตรสาวของข้าอีกหรือนางอายุแค่12ปีเท่านั้นเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วและเจ้ากำลังเถียงกับเด็กอายุ12ปีเจ้าไม่คิดว่าเรื่องนี้น่าเกลียดเกินไปหรือใต้เท้าติงอันจึงนึกขึ้นได้และสะบัดแขนของเขาก่อนที่จะเดินทางออกไปบ่าวรับใช้ของเรือนไผ่ยกตามส่งพวกเขาออกจากคฤหาสน์ ในที่สุดก็เหลือเพียงบิดาและบุตรสาวที่อยู่ในห้องการศึกษาเฟิงจินหยวนมองบุตรสาวคนที่สองของเขาและไม่สามารถช่วยได้แต่ถามว่าองค์ชายก้าวไปที่คฤราหนาติงอันเจ้ารู้เรื่องนี้มาก่อนหรือไม่เฟิงอยู่เฮงสายหน้าข้าไม่รู้จริงๆเจ้ากัดท่านพ่อเฟิงจินหยวนหัวเราะอย่างไร้ความปราณีและขมขื่นคิดถึงเรื่องนี้พระองค์ทรงระบายความโกรธแทนเจ้า พระองค์ยังทรงทำเพื่อตระกูลเฟิงด้วยเจ้ากะเฟิงอยู่เฮงมองไปที่เฟิงจินหยวนและกล่าวว่างานเลี้ยงฉลองที่คฤราน์ติงอันไม่ได้ผิดเพียงแค่อะเฮงเท่านั้นพี่ใหญ่และน้องสามต่างก็ถูกทำร้ายพูดถึงพี่ใหญ่แล้วการใช้ทักษะที่ชำนาญในการบรรเลงพินให้กับนางรำเป็นเรื่องจริงสำหรับน้องสามแม้ว่านางจะเป็นบุตรสาวของอนุต่นางก็ไร้เดียงสาแล้วสาวใช้ยังทำน้ำชาหกใสชุดของนาง สิ่งนี้จะต้องได้รับการพิจารณาเฟิงจินหยวนพยักหน้าพ่อรู้เจ้าโกรธวันนี้พ่อไม่ได้ไว้หน้าใต้เท้าติงอันมากนะเจ้าต้องเข้าใจด้วยการทำเช่นนี้พ่อจะต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากเฟิงอยู่เฮงชื่นชมบิดาในประเด็นนี้วันนี้ทัศนคติของเฟิงจินหยวนทำให้นางพอใจดังนั้นนางจึงแสดงให้เขาเห็นใบหน้าที่ยิ้มย้มจำ่มใส ท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงถ้าใต้เท้าติงอันไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาใดๆต่อห้องเต้ะเฮงจะขอให้องค์ชายก้าวช่วยครอบครัวแต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใต้เท้าติงอันไม่มีเวลาพอที่จะเถียงกับเราใครจะรู้ได้ว่าคฤรืสหาของเขาจะถูกเผาจินหยวนถอนหายใจองค์ชายก้าวอารมณ์รุนแรงมาตั้งแต่ยังเด็กพ่อหวังว่าพระองค์จะปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดีเจ้าอยากโกรธพระองค์พระองค์อาจมีอารมณ์ที่แปรปรวน ดังนั้นใครจะรู้ได้ว่าอารมณ์ของพระองค์จะเปลี่ยนแปลงต่อคนที่พระองค์ดูแลอย่างดีหรือไม่ขอบคุณท่านพ่อบุตรสาวคนนี้จะจำไว้เจ้ากะคำพูดเหล่านี้เฟิงหยูเฮงกล่าวอย่างจริงใจนับตั้งแต่กลับมาจากคฤราสน์เฟิงจินหยวนเริ่มทำหน้าที่บิดามากขึ้นเอาละ่ะนางจำอะไรได้บางอย่างและล้วงมือเข้าในแขนเสื้อหยิบถุงเงินออกมาแล้วส่งให้เฟิงจินหยวนในงานฉลองวันเกิดพี่ใหญ่ให้ของขวัญแก่องค์ชายเจ็ดแต่พระองค์ไม่ต้องการ พระองค์ให้ข้านำมันมาให้ท่านพ่อพระองค์ยังกล่าวอีกว่าในครั้งนี้พระองค์จะไม่หักหน้าพี่ใหญ่ในเรื่องนี้แต่ถ้ามีครั้งที่สองพระองค์จะเชิญท่านพ่อไปคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัว เฟิงจินหยวนจ้องมองที่ถุงเงินด้วยความโกรธอย่างไม่อาจอธิบายได้จีเอบเฉินอยู่ไม่ชำนาญในการเย็บปกักถักร้อยการเย็บถุงเงินที่เฉไปเฉมาและไม่สวยเขาสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่ามันเป็นงานฝีมือของนางแต่เขาได้เตือนเฟิงเฉินอยู่แล้วว่านางไม่สามารถตัดสินใจเลือกชายคนใดได้ก่อนที่ตระกูลเฟิงจะตัดสินใจในตำแหน่งดังกล่าวทำไมเฟิงเฉินอยู่ไม่ฟังคำเตือนของเขาเอื้อมมือออกไปรับเขาบอกมือให้เฟิงหยูเฮงเจ้ากลับไปได้แล้ว ความคิดของเขาเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงเขารู้อยู่แล้วว่าการปรากฏตัวขององค์ชายเจ็ดนั้นเป็นเรื่องที่ผู้หญิงน้อยคนมากสามารถต้านทานได้แต่เขาไม่เคยคิดว่าเฟิงเฉินอยู่ซึ่งรู้ถึงเส้นทางที่นางต้องการทำไมนางถึงได้เคลื่อนไหวเพราะชายคนนั้นด้วยเมื่อเฟิงหยูเฮงกลับไปที่เรือนตรงเซิงหวงส่วนเพิ่งกลับมาจากวัดภูดูนางได้ไปส่งยาให้กับม่านซีและนางได้นำข่าวจากม่านซีกลับมาบอกเฟิงหยูเฮง คุณหนูรองม่านซีบอกคนของตระกูลเฉินไปที่วัดภูดูเมื่อสองวันก่อนแต่แม่ชีไม่ใช้พวกเขาพบกันแต่ตอนกลางคืนเฉินซื่อไม่ให้ม่านซีเข้าห้องแต่ม่านซีเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนม่านซีแอบเข้าไปในห้องของเฉินซื่อและเห็นเทียนยังไม่ดับสว่างอยู่ครึ่งคืนเจ้ากะเฟิงอยู่เฮงหัวเราะยกคนในตระกูลเฉินจะพบเฉินซื่อได้อย่างไรพวกเขาต้องหาวิธีที่จะพานางออกไปแต่นางไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการใด นางยังไม่รู้ว่าแผนนี้จะเป็นของคนอื่นในเวลานี้ในเรือนของฮันชิแขนของเฟิงเฟินได้รับการรักษาแล้วและนางไม่ได้ซ่อนตัวอยู่บนเตียงอีกต่อไปหมอทำผ้าคล้องคอนางและใช้มันเพื่อพยุงแขนของนางเดินไปมารอบๆห้องของนางบ่าวรับใช้ในห้องถูกส่งมานานแล้วปล่อยให้นางและฮันชิอยู่ในห้องด้วยกันฮันชินั่งอยู่บนเก้าอี้และเฝ้าดูเฟิงเฟินไดที่กระวนกระวายใจด้วยความกลัว ก่อนหน้านี้วังส่วนได้ส่งรองเท้ามาให้เฟิงฟันไดโดยตรงและบอกว่ารองเท้าเหล่านี้จะใช้แทนที่เงินสินเดิมห0,000ื่นเหรียญเงินเฟิงฟันไดได้สูญเสียความคิดไปแล้วและหลังจากวังชวนออกไปนางก็เริ่มที่จะทําร้ายและตีฮันชีในตอนท้ายนางยังคงเป็นมารดาและนางกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของเฟิงฟินไดานางไม่กล้าที่จะผลักบุตรสาวออกไปและนางก็ไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัสนาง นางได้แต่ทนทุกทรมานจากการตีของเฟิร์นไดซึ่งส่งผลให้ใบหน้าหน้าผากของนางบวมหันชีรู้สึกกังวลว่าเฟิร์นเฟิร์นไดจะตีนางอีกครั้งแต่คราวนี้เฟิงเฟินไดดูเหมือนจะมีความคิดใหม่ๆห,หลังจากเดินไปรอบๆห้องไม่กี่ครั้งนางก็หยุดและมองไปที่ฮันชีหลังจากที่ครุ่นคิดมานานหันชีอยากถามนางว่านางกำลังคิดอะไรอยู่แต่ในขณะนั้นเฟิงเฟินไดก็พูดขึ้นมาว่า ่านแม่ในขณะที่เฉินซื่อไม่อยู่ในคฤริสหาทำไมท่านแม่ไม่ใช้โอกาสนี้ในการมอบลูกชายให้ท่านพ่อท่นชีรู้สึกว่าจิตใจของนางสันไหวแต่นางก็ถอนหายใจทันทีนับตั้งแต่จินเฉินถูกตั้งเป็นอนุท่านพ่อของเจ้าไม่เคยมาที่เรือนเลยทั้งหมดขึ้นอยู่กับความพยายามของท่านแม่ตราบใดที่ท่านแม่ต้องการมันมันจะต้องทำได้สิเจ้ากะ ฟิงเฟินได้ทำให้สมองของนางแย่ลงเพราะความคิดเกิดขึ้นกับหันชีที่มีลูกชายส่วนอีกด้านหนึ่งเฟิงจินหยวนทำลายรูปแบบของความเป็นอยู่ที่เรือนหรูยี่และไปที่เรือนตรงเซิงเมื่อทุกคนหลับเขาจำได้ว่ามันดาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เห่ยาซื่อเป็นหนึ่งในผู้หญิงของเขาเขาไม่จำเป็นต้องเลี้ยงดูนางในฐานะหูหยินใหญ่แต่เขาไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาอยู่ตามลำพังและไม่สนใจพวกเขา จินหยวนรู้สึกว่าการแสดงของเขาต่อในใต้เท้าติงอันน่าจะทำให้บางสิ่งที่ประทับใจกับเฟิงอยู่เหฮงได้ดีถ้าเขาใช้โอกาสนี้ในการทำดีกับเหว่ซื่อบางทีเขาอาจจะสามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ของเขากับลูกสาวคนนี้ได้ นอกจากนี้องค์ชายก้าวยังมีน้ำใจมากเมื่อตอนที่ยังเยาว์วัยแต่ตอนนี้ตอนที่เขาโตขึ้นแล้วไฟไม่ที่คฤหาตก็ไม่มีเหตุผลอะไรเขาคบคิดเป็นเวลาน,านานก่อนที่จะสรุปได้ว่าเป็นไปได้เพียงว่าห้องเต้ได้แนะนำอย่างเงียบๆวิธีเดียวที่องค์ชายก้าวสามารถเผาคฤหาตติงอันอย่างระยังอายได้ก็ต่อเมื่อฮ่องเต้ทรงยินยอมเขาจะส่งคนไปดูคฤหาสติงอันจะหลงเหลืออะไรบ้างในวันพรุ่งนี้ ในเวลานี้ที่เรือนตรงเซิงเฟิงอยู่เฮงและเฟิงจือหรูยังไม่นอนเหย่ยซื่อเตรียมตัวที่จะนอนหลับหลังจากที่ถอดเสื้อคลุมแล้วแม่ซันเข้ามาด้วยความกังวลว่าในหญิงท่านใต้เท้าเฟิงมาที่นี่เจ้าค่ะอะไรนะเห่ยซื่อตกใจและถามต่อว่าเขามาทําอะไรที่นี่แม่นมาซันศีษะของนางและมองออกไปข้างนอกในท้องฟ้าที่มืดทึบและคาดเดาได้ว่าท่านใต้เท้าจะนอนที่นี่ในคืนนี้หรือเจ้ากะ เหวซื่อไม่รู้สึกดีเพราะนางรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นเล็กน้อยนางได้ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวให้กับเฟิงจินหยวนแต่หลังจากเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นชายคนนั้นก็ยังมาพบนางไม่ว่านางจะคิดยังไงก็ตามนางก็รู้สึกอึดอัดชิงหลิงไปบอกคุณหนูรองเหวาซื่อสั่งด้วยใบหน้าที่เย็นชาในเวลาเดียวกันนางหยิบชุดคลุมที่นางถอดออกแล้วนำมาสวมใหม่อีกครั้ง ในเวลานี้เฟิงจินหยวนมาถึงข้างนอกและกล่าวว่าเสียงหรูเจ้าหลับหรือยังขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องเฉินไทไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะคะ